อ่ะเดี๋ยวคุณโบ
วันนี้ไม่ต้องล้างชามวันนี้ไม่ต้องล้างชาม
insert เราขี้อายอ่ะ
ไม่ตื่นเต้นที่เป่งเลย
พอมามาเบาๆไม่ใช่ที่บ้านนะนี่
เมาแล้วไง
ฮายทุกคนคะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปกินคุณเปิ้ลหมูกระทะค่ะ เพราะว่าเราเห็นหลายช่องเขาไปกินแล้วช่องเราเนี่ยต้องไม่พลาด แต่ว่าก่อนที่เราไปกินคือตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กำลังทำเล็บอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะวันนี้คือสืบมาคุณเปิ้ลเนี่ยเปิดประมาณบ่าย 2แล้วตอนนี้ประมาณจะบ่าย 2แล้วเรายังไม่ได้ออกจากบ้านเราต้องใช้เวลาประมาณ40 นาทีในการถึงร้านนะคะ
เราไม่แน่ใจว่าเราจะได้กินเลยไหมหรือว่าต้องรอคิวเดี๋ยวไปดูกันว่านี่วันอังคารนะเราไม่คิดว่าคนจะเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวดูค่ะว่าคนเยอะมากไหม
ไปกันเลย เดี๋ยวรอทำเล็บเสร็จก่อนนะคะ
A few moments later.
แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ ไปกันเลย ไป อย่าลืมกินไส้ย่างนะคุณโบ ค่ะไส้ย่างมีไส้ย่างด้วยเหรอ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังมารับ นกน้อยที่โผบินนะคะเขาอยู่ที่นี่นะคะแต่ไม่ต้องถ่ายนะคะว่าที่ไหนเดี๋ยวแฟนคลับมาลุมนะคะ <laughs> คนนี้คือแฟนคลับถึงตัวไม่ก็ได้นี่คือเรียกได้ว่าเป็นดาราท่านหนึ่งนะคะของช่องเราไปแล้ว
ใช่
ไม่มีเขาคลิปไหนเนี่ย
แย่เลยอะ
คนมายอมกันเลย
<laughs> ไม่ยอมเลยเขาบอกถ้าไม่มีลุงน้อยไม่ดูนะ
เดี๋ยวนี้นก เอาผิดที่ค่ะ <laughs> ผิดที่
อะไรไปไหนกันน่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะคุณเปิ้ลนะคะ ตื่นเต้นไหมคะคุณลุงน้อย
อยู่แถวไหน ธรรมดาข้างนอก
แฟนคลับบอกว่าคลิปไหนไม่มีลุงน้อยไม่ดูนะบอกให้
ไม่ดูแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ถึงแล้วนะคะทุกคนจะบอกเลยว่าทรหดมาก
ไป
ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปสั่งกันเราจะรีบกินเพราะเราหิวมากที่จอดรถอันนี้คือที่จอดรถนะทุกคน จอดได้ประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ8คันนะคะ ก็คือรีบมาอันนี้คือมาประมาณ6 โมงอันนี้คืออะไรคะอ๋อเสียเงินกี่บาทคะ
40 บาท
40 บาทค่าจอด ตอนนี้นะคะเราได้มานั่งอยู่ที่นี่แล้วนะคะกับน้องน้อยที่โผบินคนคือมีคนแล้วนะตอนเนี้ยนะ
ดังไม่ได้
ข้างหลังแต่ว่าเราได้โต๊ะที่22ข้างในสุดนะคะ
ถือหวยเลย
เราสั่งไปแค่ชุดเดียวเพราะว่ากลัวเงินไม่พอ
แหวนมี
โอ้ยมีอยู่
อ๋อมีใช่ไหมมีใช่ไหมเออกลัวมากเลยตอนแรกจะสั่ง
แหวน
พอ
เยอะๆเลยอะแต่ว่ากลัวเดี๋ยว
แหวนมี สร้อยมี
เออใช่
นี่ไงขอได้ไหมอันเนี้ย
โบ99
เดี๋ยวกิน500ก่อนแล้วกันเนาะว่าแบบจะเยอะขนาดไหนแล้วเดี๋ยวค่อย ว่ากันเนาะ ทุกคนคะตอนนี้อาหารมาแล้วนะจะบอกว่าเซ็ต555นะคะก็ ใหญ่ สิ่งที่เห็นคือ
โหน้ำจิ้มมันน่ากินนะ
สะอาด
ดูดิ
มันดูสะอาดมากเลยอะ
ตื่นเต้นเพื่อนๆวันนี้ไม่ต้องล้างชามวันนี้ไม่ต้องล้างชาม
เดี๋ยวคุณโบ insert
<laughs> ไม่ต้องยกโต๊ะ ไม่ต้องตำพริกไม่ต้องแกะกระเทียม
เน่
ส่งหัวเลย
มันเป็นอรรถรสในการแบบทำครัวที่บ้าน
ไม่ต้องไปแมคโคร
มันเป็นอรรถรส
ไปวนไปวนมา กระเทียมขาดพริกขาด
กระเทียมค่ะ
ความจริงเราก็ชอบทำคลิปข้างนอกนะแต่ว่าเรากลัวคนเฉย
เราขี้อายอ่ะ
เนี่ยตื่นเต้นที่เป่งนะออกมาเดือนแล้วไม่ได้ออกมาไหนเลย
เออใช่
เวอร์
จริงอ่ะ
อ๋อครั้งสุดท้ายคือนี่ป่ะหมูกระทะจ่าอูนะ
เออ
ลุงน้อยก็คือชอบออกมาข้างนอกนะแต่เราก็คือกลัวคน น้ำจิ้มจะมี3อย่างนะคะ
นั่งล่างนะ
ได้เราต้องสั่งอีกชุดหนึ่งป่ะบูหิวอ่ะ
เดี๋ยวที่
เฮ้ย ค่อยๆไม่มีใครแย่ง
บูหิวมากอ่ะ
รู้เข้าใจ โอ้โห
เรามีเงินประมาณไม่เกิน 2,000 เราห้ามสั่งเกิน 2,000 นะเพราะว่า
ตัวใครตัวมันแล้วเพื่อนๆ
เราไม่มีเงินสด เขามาแล้วเขามาแล้ว วางเลยฮะ
โอ้โหกระทะใหญ่มาก
ว้าว
มันต้องค่อยๆเติมไปอ่ะไม่ผักลงไปเต็ม
เออนั่นแหละไป กินให้เบิร์ดเฮ้ยบุกกลัวหน้าตัวเองมากเลยว่ะ
ไม่โห
ยัง ต้องขออย่างนี้ก่อนยังไงโอ้โหมันกระเด็นเข้าหน้ากูอะ
ยัง
เอาเลย มันใกล้มาก
บอก
เฮ้ยขอชิมน้ำซุปก่อนได้ปะ น้ำซุปดูดีมากอะ น้ำซุปไชเท้า เป็นกลิ่นไชเท้า เอาเลยนะ ไม่ใช่ พี่น้อย ทุกคนมันร้อนมากอะฮะ มันแสบตาควันมันมาหาบัว
ไม่ได้กินนานเพื่อนๆหมูกระทุ
ก็ได้อยู่นะ หมูกระทะปะปุ๊นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปกับพี่หนูหลีเพราะว่าพี่หนูหลีถ่ายละครเอาเลยนะ
หน้าตา
สมแล้วที่คนมาเยอะจริง
เพื่อนๆมาแล้วหมูกระทะคุณเบิร์ต
โอ้โห อร่อย
เป็นไงเป็นไง
อร่อย เหมือนทำกินที่บ้านเลยอะเพราะว่าแบบวัตถุดิบคือสะอาดแล้วก็ สะอาดอะ
สะอาด
คุณน้อยอร่อยมากเลยฮะ
ยังไม่ได้กินเลยนี่อะไรโบ
มันสุกไม่ทัน
นี่อะไร
เป็นปลาหมึกลุงน้อยกินบ้างเด็มันสุกไม่ทัน
อื้อหือ
เออ อันนี้เป็นซีฟู้ดนะทุกคนนี่ซีฟู้ด ซีฟู้ดเค็มนำเปรี้ยวตามจัดจ้านแต่ไม่ได้เค็มขนาดนั้นนะอร่อยจิ้มอ่ะ อันนี้เหมือนเป็นน้ำจิ้มเด็กอะ
หวาน
แบบว่ามันออกหวานอันนี้จะเผ็ด เนี่ยอันนี้จะมีความเผ็ด มันเป็นซีฟู้ด เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงมาเยอะถือว่าเป็นหมูกระทะที่แบบดีเลยนะระดับดีเลยดิฉันไม่ได้เข้าข้างเขานะคะแต่ดิฉันพูดจากความเป็นจริง เขาอยู่ข้างหลัง ใช่ปะ
เติมน้ำหน่อยครับพี่
ได้เลย
กระทะโบ๊ะบะหมูกระทุ
อื้อหือ
ชอบกินตัวนี้โบ
อร่อยอ่ะ
เด้งดิ
อ๋อน้ำอะไรอ่ะ มันดีมาก ทุกคนเดี๋ยวค่อยรีวิวตอนเสร็จทีเดียวนะขอกินก่อนชอบอันนี้มากเลยน้ำจิ้มมันนะมันแบบ หวานหวานหวานแล้วก็เผ็ดเผ็ด
ลืมเอาชูรสมาด้วยเป็นเพื่อน
คือวันนี้นะคะก็จะมี รายการมาอัดด้วย กล้องเรานี่คือแพ้เลย กล้องเราตอกต่อยเลย
อืม
นี่ อร่อยไหมให้สัมภาษณ์หน่อย
อร่อยแต่มันร้อน
เซ็ตหนึ่งไม่พออร่อยมากเฮ้ยไส้ยังไม่ได้กินเลยสุกยังอ่ะมาม่าเอาไส้ออกไปแล้ว
ไส้น่าจะสุกแล้วนะคะ
โอ้นี่ไง มีแต่คนบอกว่าเด็ดไส้อ่ะ
มันจะไปเอาไส้โบได้ไง ไส้ก็อยู่
มาม่ามีปัญหาโบนะ ไส้คือแบบ
เก็บตังค์ด้วยครับ
ยัง ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะของเสียข้างในไส้อะมันสะอาดมากเลยอะ
อะไร
อ่ะ
เออ
มาม่าน้อยใจไม่ถ่ายมาม่า
นิดนึง
เป็นยังไงคะ
อร่อย
เราทำอาหารเรารู้สึกไงคะว่ามันอร่อยมากไหม
อร่อยค่ะ
อ่ะแล้วพอสัมภาษณ์มาม่าพูดแค่นี้ <laughs> นี่นะคะ ชุดเดียวไม่เคยพอ อีกชุดหนึ่งแน่นๆ โอ้โห
ถ่ายดูที่ใครเติม
อ่ะ พี่น้อยเติม ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เริ่มยก2แล้วนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้
ยกสองนะเพื่อนๆ
ยก2แล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จ ถึงเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าจะหมดหรือไม่หมดก็ไม่รู้คือเยอะมาก
ประมาณเที่ยงคืนนะ
ตอนแรกนึกว่าไม่พอเพราะว่าหิวมากแต่ความจริงคือมี4คนอะประมาณ2ชุดหนึ่งก็เยอะนะแต่สัก2ชุดก็ได้ถ้ากินจุอะ
น้อย ใจ สู้
<laughs> โทษนะ อันนี้เหล้าขาวหรือน้ำเปล่า <laughs>
ไว้ไม่บอกมา
เพื่อนซีต่างวัยว่ะ
พอแล้วไม่ไหวแล้วเพื่อนเนี่ย
น้อยตอบมา
พอมามาเบาๆ
เอา
ไม่ใช่ที่บ้านนะนี่
ก็เมาแล้วไง
เบาๆ เฮ้ยคือไม่รู้ว่าเขาให้เอาน้ำจิ้มมา3อันอะมารวมกันได้เดี๋ยวเราจะลองนี่
ลองอีกรอบไหมล่ะ
อันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นซีฟู้ดนะ
ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆใจจะขาด
เดี๋ยวลอง นี่อะ ซีฟู้ด คือโต๊ะเราค่อนข้างที่จะแบบอ่ะเราก็ลองกับอันนี้นะ ฉันขอ3ชั้น1 3ชั้นเกรียมเกรียมแบบนี้
ชิมไม่รู้เรื่องเลย อิ่มไง
รสมันจะเข้มขึ้น เพราะว่ามันเป็นซีฟู้ดด้วย อุ๊ยทุกคนเอามาผสมกันก็อร่อยนะ อย่าลืมไปลองทำดูแล้วก็ที่สำคัญนะคะแตงโมฟรี
สบายนะครับ
อุ้ย
ก็ได้เลยครับ
แตงโมคือแบบ ฟรีใช่ไหมคะแบบเป็นของทานเล่น
ใช่ฟรีครับส่วนมากเขาจะให้ ชิ้นละคนคนคนอะไรเนี่ยแต่ถ้าลูกค้าไม่พอจริงๆเราก็ให้ได้ครับอะไรเนี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ทุกอย่างให้ได้หมด
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวไป สรุปกันลานจอดรถฮะบาย บายก่อน
ไปเพื่อน
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ตื้นตันใจ
ทำไมคะ
แน่นท้อง
<laughs> ขอดูท้องหน่อย <laughs> Hi ทุกคนคะตอนนี้คือถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าขอสรุปร้านคุณเปิ้ลนะคะ คุณเปิ้ลเนี่ยถือว่าเป็นร้านที่ดิฉันแนะนำนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยเคยไปกินหมูกระทะเหมือนกัน แต่ว่าหมูกระทะเนี่ยของเขาอะคือมีความสะอาดเหมือนแบบกินที่บ้านเลยทุกคน
ของเขามีทั้งหมด 3 เมนูเอ้ยไม่ใช่ดิ3ขนาดนะคะ ก็ลองเลือกเอานะคะว่าอยากกินไซส์ไหนแต่ดิฉันแนะนำว่าถ้าเกิดว่าไปประมาณ2 คนเนี่ยก็ไซส์ใหญ่ ถ้าเกิดหิวๆเลยนะก็ไซส์ใหญ่นะคะ แต่ถ้าเกิด4-5 คนเนี่ยก็ไซส์ใหญ่ 2 อันก็กำลัง work นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าภายในไซส์อ่ะคือสามารถแบบเลือกได้นะว่าจะเอาอะไรเยอะเอาอะไรน้อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยมีทั้งหมด 3 น้ำจิ้มนะคะ ก็คือสามารถแบบเอามาผสมกันแบบที่กินได้ก็คืออร่อยอร่อยเลย
ก็นั่นแหละค่ะโอเคก็รวมๆก็คือแนะนำนะคะ ก็ถ้าใครไปเนี่ยก็ไปช่วงแบบ 2-3 โมงเงี้ยร้านก็เริ่มเปิดแล้วนะถ้าไม่อยากคนเยอะถ้าเกิดว่าไปวันธรรมดาเนี่ยก็จะคนน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะดิฉันขอฝากไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะใครมีร้านอะไรเด็ดๆเนี่ยอยากให้ไปเนี่ยบอกได้เลยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย